สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ วันนี้พามาชมของขวัญวันเกิดคุณสามีค่ะ นี่ค่ะ เขาก็กำลังทดลองอยู่นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น กล้องที่เขา บังคับแล้วก็เอาไปถ่ายดูโน่นดูนี่ ประมาณนั้นนะคะ พอดีเขาอยากได้ก็เลย จัดให้นะคะ วันนี้ก็มีแต่ของขวัญวันเกิด เขานะคะ ทั้งของกิน แล้วก็ ทั้ง กล้องบังคับตัวนี้ด้วยนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ บ้านรกนิดนึงไม่ได้จัดร้อนค่ะ เพิ่งเข้ามา ก็เลย รีบ ถ่ายคลิปนะคะ กลัวไม่มีอะไรจะถ่าย นี่ค่ะเพื่อนๆเล่นต่อค่ะเล่นต่อ เขาก็บอกว่าบังคับยากนิดนึงนะคะ เราต้องไปเล่นในที่กว้างๆค่ะ อันนี้อยู่ใน ห้องรับแขกของเราก็จะ แคบๆนิดนึงค่ะ เราต้องไปสนามแต่เราไม่มีสนามค่ะ ก็ของเล่นใหม่ค่ะ ไม่รู้จะเล่นได้นานแค่ไหนนะคะ ก็ตามใจค่ะ เจ้าของวันเกิดอยากได้อะไรก็ จัดให้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ของเล่นใหม่ของคุณสาค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะบังคับยากนิดนึงค่ะ ถ้าเรายังไม่ เคยได้ลองได้เล่นนะคะ เปิดไฟกระพริบกระพริบนะคะ นี่ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มบินแล้วค่ะ ไปสำรวจค่ะ ว่า ปุยยังไม่ทำความสะอาดตรงไหนบ้าง ประมาณนั้นนะคะ พูดเล่นค่ะ นี่ค่ะ ก็จะดูรกๆนิดนึงนะคะ ไม่ได้เก็บกวาดอะไรมากมาย ต่อไปก็ไปดูของกินของเขาเลยค่ะ ของขวัญวันเกิดเหมือนกันค่ะ นี่ก็เป็นทุเรียนนะคะ พอดีเราออกไปข้างนอกไปซื้อกล้องตัวนี้มาแล้วก็ แวะร้านไทยนะคะ ร้านเอเชีย ช็อปนะคะ พอดีมีทุเรียนเราก็เลยไปหยิบทุเรียนมานี่ค่ะ เป็นของขวัญวันเกิดของเขาเหมือนกันค่ะ เป็นคนที่ชอบกินทุเรียนค่ะ นี่ เป็นไงคะ ทุเรียนของเราก็น่ากินนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นของขวัญวันเกิดของเขาอีกทีนึง พอดีมีพอดีนะคะ นี่ ค่ะ ก็มา แกะกินกันเลยนะคะ นี่ อร่อยค่ะ อร่อย ปุ้ยก็ได้ชิมด้วยนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ หายากค่ะ อร่อยไหม
อ๋อหอม
และนี่ค่ะ ขนมลอดช่องค่ะ 5 ยูโรค่ะ ก็เป็นของขวัญวันเกิดของเขาเหมือนกันค่ะ อยากกินนะคะ เมื่อกี้เปิดเพลงไปด้วยขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีเสียงซ้อนนิดนึงเป็นเพลงเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าได้ยินกันหรือเปล่านะคะ คลิปนี้ปุยก็มาฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ